สวัสดีครับผม มาพบกับโอมนิสสันเช่นเคยนะครับ วันนี้โอมนิสสันนะครับจะมา ให้ แจ้งในเรื่องของ สิ่งที่จะทำให้ลูกค้ามั่นใจในตัวเรานะครับ ก็หลักๆก็คือ ในส่วนของที่ปรึกษาการขายนะครับ จะต้องมี ความรู้ ในเรื่องของ Product นะครับ อย่างละเอียดนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของลูกค้าจะถามเรื่องปัญหาเรื่อง การใช้งานนะครับ ถามความรู้เรื่องสเปครถยนต์นะครับ เราก็สามารถที่จะให้ข้อมูลกับคุณลูกค้าได้ นะครับ แล้วก็ ในส่วนของการขายนะครับผมนะครับ การขายเราจะต้องชัดเจนกับคุณลูกค้าด้วยในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับนะฮะเรา ให้ส่วนของแถมส่วนไหนนะครับ เราก็วันรับรถยนต์เราก็ควรที่จะให้ ตามที่เราตกลงกับลูกค้านะครับผมนะฮะ ซึ่ง สิ่งตรงนี้นะครับจะเป็น ทำให้ลูกค้ามั่นใจในตัวที่ปรึกษาการขายได้นะครับ ในส่วนของแบรนด์นะครับ แบรนด์นิสสันก็ เป็นแบรนด์ที่อยู่ในประเทศไทยมานานแล้วนะครับผมนะฮะประมาณ หลายปีมากนะครับผมครับถือว่า เป็นแบรนด์ที่ ลูกค้านะครับค่อนข้างที่จะใช้ค่อนข้างเยอะนะครับผมจะมีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับผม ในส่วนของ Product สินค้าหรือว่าแบรนด์ในส่วนของรถยนต์ของเรา แบรนด์นิสสันก็เป็นเทคโนโลยี ล้ำหน้า แล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับผมนะฮะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์กับคุณลูกค้า ได้ ทุกวัยนะครับผมครับ แล้วก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้นะครับผมครับ นะฮะ ก็สำหรับ โอมนิสสันนะครับผมก็ มี การให้ข้อมูลนะครับที่เนื้อประมาณนี้นะครับผมนะฮะสวัสดีครับ